แล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าออกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่าไรใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวมาดูเที่ยวนี้ของดีจังหวัดศรีสะเกษในนามของผ่านบัวขาวปรากฏว่าไม่เสือสาวจากบ้านหุยวันนี้มันจะหวยสายเจอกับขุนราชนาวีจอมบุญจอมบี้พี่น้องจากบ้านแจงเจริญเอาละสิพี่น้องเจอกับศรีสะเกษเจอกับบุญใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเป็นเรือถูกคู่ขนดูถูกใจนะครับเที่ยวนี้เริ่มจะเปิดผายหงายมือใส่กันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายลงแรงแบบหนักๆลงแบบหนักๆใครจะไปใครจะอยู่ให้เห็นกันเลยวันนี้เลยทีเดียวละจ้า
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมครับเร็วทันใจไวทันตาของข้าจะระเบิดเป็นไฟในขณะนี้หัวต่อหัวท้ายต่อพายพายต่อพายยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแบบระเบิดเติมๆเลยทีเดียวเอาครับผู้ชมครับมาดูครับเรือเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่10ผ่านบัวขาวกับขุนราชนาวีใส่กันมาแบบเจริญเตินเติงละค่ะ
ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่อย่างที่เขาบอกจริงๆแม่เหมือนเตียงถือคู่ที่นอนไม่เป็นมือถูกคู่คนดูถูกใจดูสิว่าจะถูกใจอยู่รำไรขนาดไหนว่ายังไงผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวฟอร์มปีนี้ดีขึ้นแต่ตอนนี้จะดีหรือไม่ดีเมื่อเจอขุนราชนาวีเริ่มเบียดเริ่มดีเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มขยับเริ่มจี้เริ่มเบียดจี้เริ่มจี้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 มาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูนี่ผ่านบัวขาวจากบ้านห้วยครับพวกขุนราชนาวีจากจังหวัดอุบลราชธานีโอ้โหตอนนี้เหลือทั้งนั้นจะกอดคอมาติดอยู่ไม่ที่ห่างเอาแล้วที่นี่คือคู่เปิดศึกมันจะต้องทำมันนี่เหลียวแหลมใครจะดีใครจะมีกระเพียงพลังมันโอ้โหตอนนี้ผ่านบัวขาวมีกำลังขุนราชนาวีกี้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 ใส่เข้ามาโกกี้ที่ใส่เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับมีคนเขาบอกว่าขิงก็ราคาก็แรงหลังชนฝาหน้าชนกำแพงเขียวนี้ใครชนะมีกันว่าเป็นสิทธิ์ถุยขออย่างแน่นอนผ่านบัวขาวกับขุนราชนาวีหัวพิงหัวท้ายเป็นการใส่กันมาตีกันถึงเขียงคู่ดูยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปจะอยู่อัดขึ้นมาแบบแรงๆผ่านบัวขาวอัดมาขาวบัวขาวอัดมาขุนราชนาวีพยายามดีขุนราชนาวีพยายามดีบัวขาวอัดมาอัดมาอัดมาและสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย อันดับต่อไปเป็นการประกาศผลการแข่งขันกับเรือเที่ยวที่ 10 ในรอบแรก ระหว่างเรือดีที่ไม่ธรรมดาครับร่องน้ำแดงขุนราชนาวีพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่าเจ้าแม่ผ่านบัวขาวร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับได้แก่เรือเจ้าแม่ ผ่านบัวขาวครับ
น่านบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทย
มาดูเที่ยวที่ 11ท่านผู้ชม เป็นเรือในสายบี เที่ยวที่ 11 นั้นเป็นหน้าที่ของเรือพรพิชิตนาวาร่องน้ำสีแดง เจอเรือพรปู่ศรีอ่อนร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้